นายเจนเซ่นหวังหรือหวังเหรินซิน ประธานผู้ก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ เอ ไอ ระดับโลก จนได้รับสมญานามว่าเจ้าพ่อ เอ ไอ คือบริษัท NVIDIA ชาวไถหนัน ไต้หวันโดยกำเนิด ปัจจุบันบิดามารดานั้นพำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ ได้เยือนไต้หวันอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏตัวที่ไนท์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในไทเป ท่ามกลางแฟนคลับหนาแน่น เสมือนงานนัดพบแฟนคลับทีเดียว ทั้งแจกลายเซ็น ทั้งเซลฟี่ แถมโยนแจกเครื่องดื่มให้แก่แฟนคลับได้ดับร้อนไปด้วย มาไต้หวันเที่ยวนี้นะครับก็เพื่อร่วมงานมหกรรมคอมพิวเตอร์นานาชาติไทเป ซึ่งเป็นแขกระดับ วี ไอ พี ของงานอยู่แล้ว ใช้ช่วงว่างตระเวนพบปะแฟนคลับ และสัมผัสบรรยากาศ night market ในไต้หวันที่ในต่างประเทศไม่ค่อยจะมีโอกาสนะครับ ผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตว่านายเจนเซ่นหวงมีค่าตัวหลายแสนล้าน จะไม่วิตกเรื่องความปลอดภัยหรือนะครับ เขาบอกว่ารู้สึกว่าปลอดภัยมาก ผู้คนดีมากเป็นมิตรมาก มีมารยาทด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสปิริตของไต้หวัน ที่ผ่านมาเขามักจะพูดติดปากว่า หากไม่มีนายมอริสจาง ผู้ก่อตั้ง ที เอส เอ็ม ซี ก็จะไม่มี ที เอส เอ็ม ซี ในวันนี้ ไม่มี ที เอส เอ็ม ซี ก็จะไม่มี NVIDIA ครั้งนี้นะครับ เขาประกาศลั่นว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของ NVIDIA ผมรักไต้หวัน ไต้หวันสุดยอดจริงๆ รักไต้หวันไม่เพียงสั่งสินค้าจากไต้หวันเท่านั้นนะครับ แต่เขายังลงทุนขยายธุรกิจในไต้หวันอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับเรียกร้องให้ไต้หวันนั้น จะต้องลงทุนในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ให้มาก เขาบอกว่าตอนนี้ทุกประเทศเนี่ยก็ลงทุนในเรื่องนี้กันแล้ว ส่วนตัวเขาเองนั้นก็ลงทุนในไต้หวันอย่างต่อเนื่อง นี่ก็ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่สำคัญของพวกเรา กฤษณัย แสประภาสรายงาน